ชิงช้าสวรรค์ 2022 วันนี้ เปิดเวทีสู่การประชันรอบชิงชนะเลิศ จากการแข่งขันของวงดนตรีลูกทุ่งระดับมัธยมศึกษาทั่วประเทศ ที่ใช้ระยะเวลากว่า 6 เดือน สู่สุดยอดวงดนตรีลูกทุ่งระดับมัธยมศึกษาแห่งปี 2022 โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม จังหวัดบุรีรัมย์ โรงเรียนเชียงกลมวิทยาจังหวัดเลย มีเพียงหนึ่งโรงเรียนที่จะครอบครองตำแหน่งแชมป์ในชิงช้าสวรรค์ 2022
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ชิงช้าสวรรค์ 2022
สนับสนุนโดยเงินชโยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถค่ะ กับการประกวดวงดนตรีลูกทุ่งค่ะระดับมัธยมศึกษาชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมทุนการศึกษา1 ล้านบาท
โอ้โห
และในรอบนี้ค่ะเราจะเข้าสู่การแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศค่ะหรือรอบ Grand Finale ค่ะ
โอ้โห
และกติกาในครั้งนี้นะคะในการแข่งขันของเราค่ะ1โชว์2เพลงค่ะความยาวไม่เกิน12นาที
ส่วนคณะกรรมการนั้นจะมีคะแนนทั้งหมด2ส่วนด้วยกันนะฮะส่วนแรกก็คือคะแนนจากภาพรวมภาพรวมหมายถึงเรากำลังประกวดวงดนตรีลูกทุ่ง
ค่ะ
ภาพรวมคือร้องเต้นเล่นดนตรีนั่นคือภาพรวมทั้งหมดนะฮะส่วนที่สองก็คือคะแนนของทักษะในแต่ละด้าน
ทั้งหมด ค่ะ และแน่นอนคณะกรรมการของเราทั้ง3ท่านอยู่กันมาตั้งแต่วันแรกจนวันที่เป็นรอบชิงค่ะครูเทียมชุติเดชครูสลาคุณวุฒิและครูหนึ่งจักรวาลค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สามท่านเลย
รอบนี้ค่ะเราจะใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินสำหรับรอบชิงชนะเลิศขอเรียนถามครูสลาก่อนค่ะ
เกณฑ์การตัดสินก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ส่วนของ การร้อง ส่วนของการเล่นดนตรี และส่วนของการเต้น 3 ส่วนนี้รวมกันแล้วเป็นการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งนะครับ และก็ย้ำต่อไปอีกว่า คำว่าลูกทุ่งในวันนี้เราจะไม่ได้ติดยึดอยู่ที่ ชื่อเพลงหรือที่มาของเพลง แต่เราจะมองที่รูปแบบและวิธีการที่จะใช้ในตรงนี้เนี่ยในแบบลูกทุ่ง บางครั้งเพลงเดียวกัน ศิลปินคนละคนร้องก็กลายเป็นเพลงคนละประเภทได้ เพราะฉะนั้นวันนี้คำว่าลูกทุ่งเราจะมองในรูปแบบและวิธีการ ทั้งวิธีการเล่นดนตรี วิธีการร้อง และวิธีการโชว์ และก็มันอยู่ในกฎเกณฑ์ 3 ข้อหลักที่จะตัดสินกันในวันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
พูดง่ายๆว่าคุณต้องนำเสนอเขาเรียกว่าเป็นขนบของลูกทุ่งไม่ว่าจากการร้องการเอื้อน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะเอาเพลงอะไรมาก็แล้วแต่นั่นแหละเพลงลูกทุ่ง
ค่ะ
ผมว่าไม่มีแท้ไม่มีเทียม
ครับ
ค่ะ
ผมว่า
ไม่มีแท้ไม่มีเทียม
คำว่าลูกทุ่งไม่มีขนาดครูยังเทียมเลยครับ
ครับ แต่เขาเป็นครูจริง
แต่เขาไม่จริงนะ ครูจริงนะนี่ครูจริง
เป็นครูจริง
ๆเป็นครูจริงแต่ชื่อเทียม
ครูจริงๆ
ๆใช่
ค่ะ
จริงๆจริงๆมันเป็นแค่ชื่อนะฮะแต่ตัวตนของคนเท่านั้นที่พิสูจน์ว่า
ค่ะ
ครับ
จริงหรือไม่จริงครับ
นั่นแน่ และลำดับในการแข่งขันในวันนี้นะคะ รอบนี้จะมาจากการจับฉลากจากทีมงานค่ะ และตัวแทนของโรงเรียนค่ะ ซึ่งตอนนี้จับกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โรงเรียนแรกที่จะทำการแสดงค่ะ คือโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ และโรงเรียนที่2นะคะ คือโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และโรงเรียนที่3ค่ะ คือโรงเรียนเชียงกลมวิทยาจากจังหวัดเลยค่ะ
เอาละครับพร้อมไหม
กองเชียร์พร้อมไหมคะ โรงเรียนแรกประโคนชัยพิทยาคมจากจังหวัดบุรีรัมย์เชิญรับชมได้เลยค่ะ
โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม ตั้งอยู่อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ลูกหลานชาวอีสานใต้ ที่ผ่านเข้ามาสู่รายการชิงช้าสวรรค์ ด้วยการเป็นผู้ชนะจากเวทีชิงช้าสวรรค์สัญจร จังหวัดชลบุรี วงดนตรีลูกทุ่งเฟื่องฟ้าขาว เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่เจนสนามในการแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่งระดับมัธยมศึกษา ซึ่งนั่นก็มาจากการสนับสนุนที่ดีของผู้บริหารในโรงเรียน
การสนับสนุนวงดนตรีลูกทุ่งเฟื่องฟ้าขาวของโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม พื้นฐานของโรงเรียนก็ส่งเสริมให้นักเรียน พัฒนาทักษะความสามารถอย่างหลากหลาย นอกเหนือจากในโรงเรียนสนับสนุนแล้วก็ยังมีสมาคมครูและผู้ปกครองสมาคมศิษย์เก่าให้การสนับสนุนงบประมาณในการไปแข่งขันในแต่ละครั้งนอกนั้นก็ยังมีพ่อค้าประชาชนในพื้นที่เขาก็ร่วมสนับสนุนตลอดครับ
ทำอาหารการกินให้ค่ะ ดูแลเรื่องอาหารการกินแล้วก็ขนมนมเนยอะไรเด็กตลอดนะคะ
ก็อยากจะ ให้กำลังใจเด็กๆว่าให้สู้เนาะ สร้างชื่อเสียงให้พี่น้องชาวประโคนชัยและจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
สู้ๆนะคะ เด็กๆทำได้อยู่แล้วค่ะ
หากพูดถึงโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม หลายคนต้องนึกถึงการนำเอาวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ทางอีสานใต้ มาผสมผสานเข้ากับบทเพลงลูกทุ่งอย่างประณีต
สำหรับในรอบนี้นะคะ เราได้นำบทเพลงคืนลับฟ้านะคะ แล้วก็เพลงใครมีปืนเถื่อน สิ่งที่เราจะนำเสนอครั้งนี้นะคะ เราได้นำเสนอเป็นเรื่องราวความรักของท้าวปาจิตนางอรพิม ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวความเชื่อของคนแถบนี้ สำหรับตัวน้องเค้กเองนะคะน้องเค้กเป็นเด็กที่มีความตั้งใจน้องเค้กจะไม่เคยมีคำว่าทำไม่ได้ต่อให้ทำไม่ได้น้องเค้กก็จะพยายามทำมันออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็เชื่อว่าน้องเค้กคือความภาคภูมิใจของพวกเราค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราวงดนตรีลูกทุ่งเฟื่องฟ้าขาวโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมด้วยนะคะ เฮ้
สำหรับเพลงคืนลับฟ้าและใครมีปืนเถื่อนค่ะจากโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมจากจังหวัดบุรีรัมย์เชิญรับชมได้เลยค่ะ
จากใจถึงใจ จากรักถึงรัก ขอนำพาทุกท่าน ร่วมขับขานตำนานรัก ราชมัคคาปาจิตอรพิม
รอพี่นะอรพิม พี่จะกลับพระนคร ไปยกขันหมากมาสู่ขอเจ้า
ฉันจะรอพี่นะ
เดี๋ยวพี่จะรีบกลับมา
พี่ต้องกลับมานะ
จ้ะพี่สัญญา
ชะนำมุน เนียงบานจูบหนึ่งบองมนอง จะรานแค่ กันลองบองบานจุบแต่สไรเปื้อ ตึกพเนกโซ การำปึงอีนาให้เล่า เนียงจำมาเพลา บัดสูระโดยเปียสัญญา คืนหนึ่ง ม่วงบานตระการยอ อยกิ่งคิดถึงจริงๆอยากอิงนุนตักนานนานคำรักรักพี่ ไม่มีไกลจากความจำฉะไหน ยายเธอไม่จำลืมคำที่บอกรักกัน ยุบเอ่ยยุบยวนเนียงกวนเมื่อเพลาซบไง ก็น้องกำปรีเรียไตร เนียงแสนอะไร เสน่หา ยุบเอ่ยยุบบันสงัด สองสา อ้อยขยมรำปึงโนนา เกลียดจันทราเคลียดชงายเดือนดับ ลับลงน้องคงคอยเกอ คอยหา เพียงเธอ อยากเจอล้นเออดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแม่เศษเด่นใคร จะรักรักเธอ กว่าใคร ต้องตายทำไม มีเธอ เนียงอรพิน ขอตั้งจิต อธิษฐาน เทพไทย เท วัน ขอให้กายนั้น พลันร้อนดุจดัง ไฟ ชายได้มาเข้าใกล้ ให้ร้อนเผา ไม่กล้ายา ชายใดไหนอย่ามา ปิดบัง เนียงเลย อรพิมปรารถนา เท้าปาจิต มูล มูย
ช่วยข้าด้วย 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 ช่วยข้าด้วย
ใครมีปืนเถื่อนมาขายฉันได้ไหมคะ พูดจริงนะจ๊ะ จะซื้อไปยิงอกคน จะหน้าที่ไหน ผู้ชายร้อยเล่ห์ร้อยกล จะยิงให้ปน จะแจกเสียคนละปัง คนลวงคนหลอกจำไว้อย่าให้ฉันเห็น จะไม่ละเว้น พูดจริงจะยิ่งไม่ยัง คนเลวใจร้ายปล่อยไว้รกโลกรุงรัง รกยาเสียยัง ดีกว่ารกเนื้อคนลวง แค้นใจจนมือไม้สั่น ไม่น่าหลอกกัน ทำฉันเจ็บช้ำในสวง มารักเล่นๆหลอกลิ้นได้ชิมสิ่งห่วงพอได้ตักตวงอิ่มน้ำเขาทำเบื่อหน่ายใครมีปืนเถื่ ฉันขอซื้อต่อเถิดนะ พูดจริงนะจ๊ะ จะยิงทิ้งจริงผู้ชาย จะยอมเป็นเสือ จะยิงให้เนื้อกระจายแค่นักผู้ชายที่ไม้ ทำลาย ใจ ฉัน
นางอรพิมถูกท้าวพรหมทัตจับตัวไปแล้ว พระพุทธเจ้าข้า
ใครมีปืนเถื่อนฉันขอซื้อต่อเถิดนะ พูดจริงนะจ๊ะ จะยิงทิ้งจริงผู้ชายจะยอมเป็นเสือ จะยิงให้เนื้อกระจายแค่ นักผู้ชาย ที่ไม้ ทำลาย ใจ ฉัน พี่พาจีกลับมาหาฉันจริงๆ
ประโคนชัยพิทยาคมจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
สองเพลงที่ประทับใจเลย ต่อเนื่องกัน
สุด โชว์แสงสีเสียงหรือเปล่าคะเนี่ย
นี่ไง
อลังการงานสร้างมาก
ค่ะ
ขอเรียนเชิญครูสลาค่ะ
ครูไม่มั่นใจว่าพวกหนูจะชนะคู่แข่งหรือเปล่านะแต่สิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือพวกหนูชนะความคาดหวังของครูไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
ผลงานที่ผ่านมาก็ไม่รู้จะใช้คำว่าทึ่งกี่ครั้งถึงจะเหมาะสมนะแต่วันนี้มันมากกว่าลูก มันสมบูรณ์มากมันสร้างปรากฏการณ์ใหม่ กับการโชว์ของเยาวชนของประเทศไทยมันประทับใจและก็มันน่าชื่นชมในทุกมิติเลย นี่คือการสร้างสรรค์อย่างแท้จริงเลยลูกสร้างสรรค์ทั้งดนตรี สร้างสรรค์ทั้งรูปแบบการนำเสนอการแบ่งวรรคแบ่งตอน การเบรกระหว่างเพลงการเติมเนื้อหาใหม่เข้ามาเสริม เพื่อให้เรื่องในการเล่าได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และที่สำคัญท่ามกลางความยาก ทั้งสองเพลงนี้ สิ่งที่ต้องชื่นชมมากๆคือน้องเค้กไม่พลาดเลยลูก
โอ้โห เอาแล้ว
ไม่พลาดในทุกมิตินะครูมองเรื่องของหนึ่งความแม่นเนื้อ สองแม่นจังหวะ สามการควบคุมเสียง สี่การเก็บรายละเอียดของเพลง ตอบโจทย์หมดทุกข้อเลยไม่มีที่หักคะแนน เพราะฉะนั้นจุดอ่อนจุดแข็งจึงมาอยู่ที่ ความพอดีของคีย์ในการนำมาใช้ในการร้องวันนี้เท่านั้นที่เป็นตัวแปรลูก ต้องยอมรับว่าคืนลับฟ้ามีความรู้สึกว่าคีย์ต่ำพอคีย์ต่ำปุ๊บนี่สิ่งที่เป็นข้อด้อยตามมาครูไม่เรียกว่าข้อเสียนะ คือทำให้เค้กออกเสียงแล้วมันไม่สามารถเก็บรายละเอียดเสียงต่ำได้ แต่หนูไม่ได้พลาดเลยนะแต่เวลาร้องออกมาแล้วมันไม่ผ่อง มันไม่สว่าง ส่วนเพลงที่สองนี่ดีเลยลูก พอยกคีย์ขึ้น และใครมีปืนเถื่อนเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่ง คล้ายๆกับเพลงคืนนี้เมื่อปีกลายคือมันจะมีท่อนประหารอยู่เป็นระยะระยะแต่เค้กเก็บได้หมดเลย
ค่ะ
และที่สำคัญ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ละครเล่นไปและทุกอย่างเงียบหมดทั้งวงก็มอบหน้าที่ให้เค้กคุณต้องร้องนะ เพื่อดนตรีจะมารับโดยไม่มีดนตรีปูมาก่อน เค้กมีหน้าที่แม่นคีย์ เพี้ยนเมื่อไหร่ล่มทั้งวง แต่เขาก็ไม่พลาดเลยและหนูร้องดีมาก ใครมีปืนเถื่อนถือว่าแทบจะไม่มีที่หักคะแนน ทำได้ดีทุกอย่างถ้าหนูหลงลืมว่าวิธีการร้องเพลงที่เพราะที่สุดในนามเค้กต้องแบบไหน จำใครมีปืนเถื่อนไว้วันนี้หนูร้องได้ดีครับ
โอ้โห
เก่งมากเลยชื่นชมครับ
โอ้โหพอง
ขอบคุณค่ะโอ้โหฟังแล้วขนลุกเลยอ่ะขออนุญาตเรียนเชิญครูเทียมค่ะ
ครูขอขอบคุณก่อน ขอบคุณที่ทุกคน ไม่ลืมลายเซ็นของวงตัวเองและไม่เต้นตามกระแส ถ้าเราเซ็นลายเซ็นเดิมๆตวัดนิดตวัดหน่อยมันก็สวย ลายเซ็นประโคนชัยกับวงตรงตีลูกทุ่งเนี่ย แข็งแรงมากๆและเป็นลายเซ็นที่สวยจริงๆครับ ครูไม่เคยลืม กติกาที่ตั้งไว้ในใจ ว่าการตัดสินโชว์ของครู มีอะไรบ้าง ในทุกครั้งครูไม่พูดแต่ครั้งนี้ครูจะหยิบเหมือนครั้งที่หนึ่งที่ชิงช้าเกิดขึ้นมารอบชิงแชมป์ of the Champ นั่นคือวิธีคิด ชุดท่าเต้นองค์ประกอบของโชว์วันนี้เรื่องวิธีคิดคิดอย่างไรให้คนดูเข้าใจ เล่าอะไรให้มันรู้ว่าไปกับเพลงนั้นได้วันนี้วิธีคิดคุณเยี่ยมมากครับ
โอ้ โห
ครูก็ยังคิดอยู่ในใจและหวังตลอดเวลาว่า ลายเซ็นของประโคนชัยเรื่องรำจะตันหรือเปล่าเพราะมันมาหลายโชว์แล้วแต่วันนี้เห็นวิธีฉีกวิธีเล่นวิธี compose วิธีเก็บจังหวะ และวิธีที่จะเล่นยังไงให้รำมันเร็วขึ้น วิธีที่จะทำยังไงให้มีลายเต้นเข้ามาช่วยพยุง ให้มันเป็นลูกทุ่งให้ได้ให้มันจะเข้าว่าเอารำมาแต่สอดแทรกความรู้สึกของการเต้นเข้าไปวันนี้คุณดีกว่าทุกรอบเรื่องการเต้นครับ
โอ้ โอ้โห
สิ่งหนึ่งที่ประทับใจ รักแท้แต่ไม่มาสายตอนนี้เขาหักมุมมองทุกอย่างการทำโชว์ครับการเล่าประวัติศาสตร์การเล่าละคร ไม่จำเป็นหรอกครับที่มันจะเป๊ะแต่จำเป็นว่าจะถูกใจมานั่นความรู้สึกคนดูโชว์วันนี้คุณหักมุมครูเทียมหัวเขาเป็นตีลังกาเลยครับครูไม่ได้อ่านออกมุมนี้แต่มุมนี้มันฉกาจฉกรรจ์มากมันกระชากคะแนนไปสูงมากจริงๆครับขอโชคดี
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ ครั้งนี้ครูเจียมพีคสุดเลยอาค่ะ
ครับผม นอกจากพริกแล้วคือใส่หมดอะ
เรียกว่าเป็นความประทับใจของครูด้วยเช่นกันนะคะ
ครับ
เรียนเชิญท่านสุดท้ายเลยดีกว่านะคะครูหนึ่งค่ะดนตรีในวันนี้และภาพรวมทั้งหมดค่ะ
สวัสดีลูกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครูแทบไม่เชื่อสายตาว่านี่คือวงประกวดเหรอ สิ่งที่เห็นในการเปลี่ยนแปลงเลยคือ พูดตรงๆนะ ประโคนชัย ตอนแรกดนตรีรู้สึกว่า ไม่ใช่ลายมือคนเดิม ดนตรีมีการเปลี่ยนแปลงแน่ถ้าครูเดาไม่ผิดน่าจะมีการเปลี่ยน ครูผู้สอนหรือครูผู้ฝึกสอนแน่นอนเพราะว่าลายมือมันคนละลายมือกับทุกเพลงที่หนูทำมา ซึ่งมันดีขึ้นมากลูก นักดนตรีเก่งมากจริงๆลูก
ขอบคุณค่ะ
เวลาผมพูดเสมอว่าภาพและเสียงไปด้วยกัน การที่ทำให้ ภาพนั้นมันดูขลังขึ้นคือมันต้องเอาเสียงมาประกอบเหมือนเขาจับทางผมอะแล้วก็จับทางถูกด้วยนะ ผมนั่งจดเลยว่า โหเปลี่ยนคีย์ขนาดนี้ อลังการมากลูก มันเลยทำให้ภาพมันดูยิ่งใหญ่มากกว่าเดิมไงเพราะเสียงมันเล่าเรื่อง เราดูภาพตอนนี้พอเปลี่ยนคีย์ปุ๊บภาพมันเปลี่ยนแล้ว เห็นถึงลายมือครูคนทำว่า ครูคนทำไม่ธรรมดาฝากชื่นชมครูที่ทำเพลงนี้นะลูกนะ มันมีเรื่องเดียวที่เสียดายนิดเดียวเพลงแรกที่ครูสลาท่านบอกต่ำไป B minor จริงๆแล้วเสียงเค้กถ้า B minor นั้น หนูเปลี่ยนเป็น C minor ขึ้นไปครึ่งเสียงฮะมันจะเล่นง่ายกว่าเดิมลูกครูชื่นชมตอนที่เค้กร้องตอนที่เปลี่ยนคีย์เข้ามาเพลงใครมีปืนเถื่อน ครูไม่รู้ว่าหนูจับโน้ตตรงนั้นได้ยังไง เพราะมันไม่มีคอร์ดส่งปกติเพลงมันต้องมีคอร์ดส่งแต่นี่หนูร้องพุ่งมาปุ๊บมันเลยภาพมันเลยเปลี่ยนเลย แบบเฮ้ย นักร้องคนนี้ไม่ธรรมดา นะฮะมันเลยดูสว่างขึ้น พอใครมีปืนเถื่อนครูเสียดายแค่ตอนแรกลูก หนูแค่ร้องต่ำนิดนึงเองและมันพอดี ตอนที่คีย์สุดท้ายนั่นคือครูไม่เคยมีใครร้องคีย์นี้ลูก คือ A minor คือคีย์พี่พึ่งร้อง ชื่นชมจริงลูกเพราะมันเป็นคีย์ที่ยากมากลูก และเสียงเค้กดันแตะโน้ตนั้นได้ เชื่อไหมว่าถ้าลูกๆเล่นใครมีปืนเถื่อนนะคีย์นี้นะ ตั้งแต่ต้นนะ มันว้าวทั้งเพลงเลยลูก ไม่รู้ว่าจะตัดคะแนนหนูตรงไหนจริงๆ ทางนี้ดีมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอโชคดีครับลูก
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ผมคิดว่าวันนี้คุณผู้ชมที่ชมทางบ้านนะแพนเค้ก
ค่ะ
คงจะเห็นภาพแล้วครับ
ค่ะ
ว่าโรงเรียนแรกขนาดนี้โรงเรียนต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้ามาให้กำลังใจกับน้องๆโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจากจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้พักสักครู่ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะรักในเพลงลูกทุ่ง จะอยู่ในกรุงอยู่นาหรือป่าเขา